สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับวันนี้พาพี่น้องครับมาเลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้เหมือนเดิมครับพี่น้องขายถูกให้โลกจำครับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับคอกของน้องต้าครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามบเสียวล่าทักทายน้องต้าครับผมสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับผมต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับ
ครับ วันนี้ก็จัดชุดใหญ่เหมือนเดิม
ฝากพี่น้องว่าตอนพี่น้องประมาณสิบสองเบอร์เนี่ยนะครับ
สิบสองเบอร์เป็นแม่ลูกเนาะ
ครับผม แม่ลูกแม่ท้อง
แม่ลูกแม่ท้องก็มี
ครับผม
แล้วก็เอาจัดโปรเอาวะวัวราคาลากหญ้า
ครับผมหลักพันครับ
เริ่มต้นที่กี่พันครับ
ห้าพันบาทครับ
ห้าพันบาท
ครับผม
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียห้าพันบาทหัวโลนพร้อม
ครับ หัวหัวโล้นธรรมชาติเลยครับ
หัวโลนธรรมชาติตัวละห้าพันตัวเมียใครโทรก่อนได้ก่อนครับพี่น้องขายจริงส่งจริงนะครับ
ครับ ครับผม
การขนส่งส่งฟรี
ส่งฟรีทั่วอีสานก็แล้วครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทย
ครับ ครับ
พิกัดบ้านไหนครับ
พิกัดบ้านคูลังตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ส่งได้ภาคเหนือภาคกลางใต้ออกตกอยากได้โทรมาสอบถามได้ครับ
ครับ ครับผม รับประกัน
ฝากช่องทางการติดต่อนะครับผม
ช่องทางการติดต่อกับเบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ เก้า แปด ครับ ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้ Facebook ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม
ครับผมชัดเจนเหมือนเดิมวันนี้มีสิบสองเบอร์พี่น้อง
ครับ ครับผม
เอาที่เด็ด เอาเป็นท้ายคลิปแล้วกันเนาะตัวห้าพันเนาะ
แม่นครับผม ครับ
พี่น้องชมให้จบคลิปนะครับมีตัววัว ตัวเมียหัวโล้นธรรมชาติตัวละห้าพันบาทใครโทรก่อนได้ก่อน
ครับ
เอาเบอร์แรกแห้งมันไปที่
นี่ครับ
แม่ลูกก่อนเนาะ
แม่นครับ แม่ลูกเลยครับ
เอาแม่ลูกครับเด็ดเด็ดเลย
ลูกเด็ดๆเลยครับ
อู้ยางหนาเลยครับพี่น้องยางหนาตาสร้างเลย ครับลูกแม่
แม่ก็ผสมให้ได้
ป้าลูกกับ
สามมือสี่มือนี่ครับ
ลูกกับตัวใหญ่แล้ว
ครับ
แดงทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
จักเดือนเหรอครับลูกสาวนี่คือใหญ่
ลูกประมาณหกเดือนแล้วเหรอครับ
ประมาณหกเดือน
ครับผม
ลูกแรกบ่หรือลูกใดนี่
ลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกครับแม่สดลูกสวยครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น
ครับ
อ่ะลูกสาวเพิ่นกับเลี่ยมโตงามพี่น้องเบิ้ง
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่แม่เพิ่น
แม่ก็สี่ร้อยสี่ห้าบวกครับ
แม่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกเอาตีตั้มไปก่อนเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ะเป็นแม่สดลูกสวยแม่สูงร้อยสี่สิบห้าไม่มีจุดมีด่างเลย สีแดง สวยๆ แม่ผสมไป
แม่ผสมให้ได้สี่มือแล้วครับ ผสม
แม่ทับแล้วเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะพี่น้องอันนี้ซื้อสองลุ้นสาม เอาตะกี้กับราคากับแปดแสนพูนละพี่น้องคมนี่ เอาวันนี้ราคาเบาๆ
ครับ
อยู่ที่
สามหมื่นห้าพันบาทครับ
สุดถูกกับพี่น้อง สามหมื่นห้า
ครับ
ตัวละหมื่นกว่าบาทนี่นะ
แม่นครับ
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ลูกมันเข้าไงแล้วครับ สองหมื่น
อ่ะพี่น้องเฉลี่ยแล้วกับตัวละหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ต่อได้ปะ
ต่อได้ครับ ส่งฟรีให้พร้อมอีกครับ
ต่อ ต่อรองได้ส่งฟรีได้พี่น้อง นี่แหละพี่น้องว่าแปลกใจว่าคลิปที่แล้วสายใหม่หมดทุกตัวเลยเนาะ
ครับผม
หมดทุกเบอร์เลยครับพี่น้องอันนี้สามหมื่นห้า เป็นราคาร้องครับ ตำหนิไม่มีครับประกันนะครับพี่น้องนี่ประกันตำหนิแล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับ
ครับผม
ราคาตรงกันก็ ส่งฟรีทั่วไทยพี่น้องดูโคมแรกกระเด็ดแล้วครับพี่น้องโคมแรกกระเด็ดเลย สามหมื่นห้าอ่ะพี่น้องเบิ้งที่เด็ดเลยซื้อสองรุ่นสาม เดี๋ยวชุดต่อไปเบอร์สอง พี่น้องเบอร์สองอยู่ใกล้ๆกันเนาะ
เป็นแม่หัวโล้นครับ
อันนี้เป็นสายพัฒนาเลย
ครับ
ครับพัฒนามาให้แล้วครับพี่น้องเป็นสายอ่าเป็นงัวงาม หัวโล้นทำเขาเรียบร้อยครับอ่างๆอันนี้ก็เป็นแม่ลูกนะครับเนาะ
แม่นครับ
แม่ลูกลูกแม่ ลูกสาวชักเดือนแล้ว
ลูกสาวประมาณ สี่เดือนนี่แหละครับ
ประมาณสี่เดือนอ่ะตัวนี้เป็นตีตีเบอร์ตีอย่างมากเนาะ
ครับผม
แสดงว่าเป็นงัวงามแหละพี่น้องงัวสายพัฒนา
สีแดงเข้มเลยแหละครับ
สีแดงลูกสาวสี่เดือนตัวเมีย
ครับ ครับ
เป็นลูกแรกปะ
ลูกแรกเลยครับผม
ลูกแรกแม่สูงร้อย
แม่สูงร้อยสามแปดถึงร้อยสี่สิบครับ
แม่สูงร้อยสามสิบแปดถึงร้อยสี่สิบนะพี่น้องเอาแม่สุดลูกสวย เอาไปเป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์สีสองฝั่งเหมือนกันไหมครับ
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะไม่มีจุดมีแป้วมีปาน ราคาอยู่ที่เบอร์สอง
สาม สามหมื่นห้าพันบาทที่กันครับ
สามหมื่นห้าพันบาทตัวละเฉลี่ยแล้วก็ตัวละหมื่นกว่าบาท
ครับ
พี่น้องราคานี้ก็เป็นราคาห้องครับราคาร้องต่อรองได้ส่งฟรีแม่ผสมไป
แม่ผสมได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
อันนี้ผสมแล้วเดือนนึงอ่าพี่น้องซื้อสองลุ้นสามนะครับ
ครับผม
แม่ลูกสามหมื่นห้าพันบาทเบอร์สอง ตัวต่อไปเบอร์สามอ่าเป็นแม่ลูกตัวนี้ยังหนาเลยครับพี่น้องอ่ะสีนวลๆครับพี่น้องสีแดงโบดเลย แต่ว่าได้โครงสร้างใหญ่กระดูกใหญ่
เนื้อหนังดีครับ
ลูกสาวกับตัวดี
ครับ
อู้ขาไม่ใหญ่ครับแต่
ตัวตนดีครับลูกสาว
อู้เหลี่ยมตรงห้ามพี่น้อง จักเดือนละลูกพ่อได้แล้วนี่
ลูกสาวได้เดือนหนึ่งครับ
ลูกสาวพ่อใด
ลูกสาวพอชีเอฟสามหนึ่งครับเนี่ย
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ อดีตว่าเงินแสนกว่าบาทครับเขาซื้อแสนสาม
ตัวเนี่ย
ครับผมแม่นี่
ตอนตอนเป็นแม่บอกตอนเป็นสาวเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ลูกสาวพ่อสองเดือนไปแล้วนี่
ลูกสาวได้เดือนหนึ่งเนี่ยครับ
เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนเศษๆนี่แหละ
อ่ะเค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องแม่นี่สูงร้อย ตีไปร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ครับ
ตีไปต่ำๆพี่น้องลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ครับ
ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สอง สีสองฝั่งเหมือนกันปะ
ครับผม
สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับพี่น้องดูลูกไปครับพี่น้องเด็ดอีหลีหลังแตกๆแล้ว
หลังแต่ครับ
อ่าแม่กับโครงสร้างกระดูกใหญ่ เบอร์สามราคาอยู่ที่
สามหมื่นสามพันบาทครับ
สามหมื่นสามพันบาทพี่น้อง เอาสุดคุ้มตัวละหมื่นกว่าบาทเฉลี่ยแล้วครับ
ครับ
ได้แม่วัวตัวใหญ่ๆครับลูกสาวสวยๆ เค เอฟ สามหนึ่ง อ่ะสวยๆเลย ราคานี้ก็ต่อได้นะครับพี่น้อง
ต่อได้ครับ
ราคาทุกตัวต่อรองได้ส่งฟรีได้ยุคไกลขนาดไหนก็ส่งฟรีได้ ราคาตรงกันเนาะ
ครับผม
เบอร์สามเด็ดๆเลยไม่มีจุดมีด่างนะครับพี่น้องนี่ ต่อไปเบอร์สี่ เบอร์ซี่ก็เป็นแม่ลูก
ครับ
โอ้นี่ก็หนาปึกเลยครับพี่น้อง
งัวดูกหมูเลยเหรอครับเนี่ย
โอ้เป็นงัวดูกหมู
ครับ
กับแม่นี่สีนวลๆเนาะ
ครับ
แต่ลูกสาวนี่แดงอ่าหลังแตกๆลูกสาวพ่อได้ครับตัวนี้
แดงเข้มเลยเหรอครับ ตัวนี้เป็นลูกของช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลต พ่อเดือนไปแล้วนี่
จะสูสีครับมือกี้นะครับเบอร์
ประมาณเดือนหนึ่งเนาะเอกสารใบหลอดมีนะครับตัวนี้เนาะพี่น้องแม่เป็นงัวสี
ครับ
อ่า
นวลครับ
นวลครับพี่น้องเม็ดข้าวเปลือกแต่ว่าลูกใจลูกดีครับใจลูกเก่งลูกสาวช็อกโกแลต
ลูกเด็ดครับ หนังหลังแตกเลยนะครับ
ได้ประมาณหนึ่งเดือนอ่ะพี่น้องสวยๆเลย
หลังเป็นร่องเลย
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
แต่สิบร้อยสี่สิบห้าครับเกือบ
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเป็นลูกโตที่
สูสีเลยครับ บวกลบ ลูกตัวแรกเลยครับ
เป็นลูกแรกครับพี่น้องอ่ะเบิ้งเนื้อหนังต้นโตเพิ่นอ่ะเดี๋ยวพี่น้องเบิ้งสองฟัง อ่ะแม่กับสีนวลๆนะครับแต่ว่าแม่เป็นงัวดูกหมูอ่ะทางนี้อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเบิ้งรอบๆตัว เดี๋ยวสิสอบถามราคาให้นะครับพี่น้องอ่ะนี่แม่เพิ่นสูงประมาณร้อยสี่สิบห้า อ่ะตัวนี้ราคาไหนครับผม
สองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพี่น้องเบิ่งลูกแม่พี่น้องเบิ่ง เอาเฉลี่ยแล้วว่าถึงตัวละหมื่นหาเนาะ
ครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทเป็นราคาร้อง ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องไม่มีบวกเพิ่มนะครับพี่น้องดูใครอยากได้เป็นแม่บล็อกแม่พันธุ์สองหมื่นเก้าพันบาทนะครับลูกสวยๆเลย
ครับ ลูกเนี่ยหนังกำลังมาดีเลยครับเนี่ย
หลังแตกเนาะ
ครับผม
พี่น้องนี่แม่กุ้งสางดีแม่ดูกหมู ตัวต่อไปเบอร์ห้า อันนี้สาย บีฟเนาะเป็นลูกผสมบีฟมาสเตอร์นะครับพี่น้องผู้ใดถามหาสายบีฟมาสเตอร์อ่าเป็นแม่
ครับ
กุ้งสางไง
ครับแม่กระโลนลูกกระโลน
ลูกสาวแดงๆ ล้นทั้งแม่ทั้งลูก
ครับโลนธรรมชาติเลยครับ
แม่กับเส้นใหญ่
แม่ก็ใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกไปแล้วครับ
แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวกตีต่ำไว้ลูกสาวเป็นลูกผสมของบรามันบิ๊บมาสเตอร์แดงๆ อายุได้จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกก็สิบ่หกเดือนพุ่นบ่ครับ
ลูกสาวประมาณหกเดือนครับ ลูกแรกบ่ครับตัวนี้
ลูกแรกเลยครับ
อ่ะพี่น้องเอาสดๆไปเลี้ยงครับ นี่ครับแม่แม่เพิ่นผสมไหมครับ
แม่นี่ผสมได้พันรอบครับเนี่ย
แม่ผสมผ่านรอบเนาะ
ครับผม
แต่ว่ารับประกันว่าสีนี่แดงว่ามีจุดมีดานะครับพี่น้อง
ครับรับประกันว่าสีแดงดีเลยครับ
อ่ะ ลูกนี่แดงแดงจนแสบตา
ครับเนื้อหนังดีครับ
<laughs> เอาอะไรไหมพี่น้องเบิ้งนี่ เอาข้อมีราคาเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
เฉลี่ยแล้วตัวละหนึ่งหมื่นสี่พันกว่าบาท
สี่พันห้าร้อยครับ
ว่าถึงหมื่นห้าพี่น้องเบิ่งว่าตัวว่าถึงหมื่นห้าอันนี้คือได้ลูกผสมของบิ๊บมาสเตอร์สวยๆ แม่ก็เป็นงัวเฟรมใหญ่พี่น้องเอางัวตัวละหมื่นกว่าบาทต่อรองได้ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยไปอยากได้แม่บอกแม่พันใจลูกงามๆแบบนี้ โทรเลยครับพี่น้องโทรก่อนได้ก่อนเลย ลูกพันลูกผสมบีฟมาสเตอร์ครับสวยๆเลย น้ำนมน้ำนมดีครับเดี๋ยวชุดต่อไปครับ ชุดต่อไปพี่น้องอันนี้ก็ที่เด็ดเลย เป็นแม่ลูกว้าลูกก็ลูกคือแขนตั้งแต่
ลูก
ลูกสาวครับพี่น้อง
ให้ลูกเกินตัวเลยครับ
ให้ลูกเก่งครับพี่น้องแม่แบบนี้นะเก็บเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ อันนี้โลดป่ะครับลูกสาวเพิ่น
สูสีครับ
สูสีเนาะพี่น้องเขายังไม่ทันเกิดครับแต่ว่าดากเพิ่นนี่โอ้ยบักใหญ่เลย
เนื้อหนังมังสานี่สุดยอดเท่านั้นครับผม
<laughs> หนาดีลูกสาวพ่อใดล่ะตัวนี้
ตัวนี้นี่เป็นลูกของพริกแดงครับ
ลูกสาวพริกแดงอายุได้จักเดือน
อายุก็สิประมาณห้าหกเดือนนี่นะครับ
ประมาณห้าหกเดือนเกิดจากแม่ตัวนี้เนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นกับบ่ได้สีแดงปานใดเด้อพี่น้องสีเม็ดข้าวเปลือก แต่ว่าผลงานการใจลูกนี่สุดเท่านั้นเลย
เนื้อกับหนังมาอยู่น้ำลูกเบิดแล้วครับ
<laughs> พี่น้อง
มันดูดออกมาเบิดแล้ว
เลี้ยงงัวต้องแบบนี้แหละแม่จ้อยได้ลูกหามจ้อยเนาะ
ครับ
แม่จ้อยลูกงามนี่ซื้อเลยครับพี่น้อง นั่นแสดงว่ามันให้ลูกเก่งแล้วก็น้ำนมดีครับแม่เขาไปขุนไปอาหารเสริมได้ นี่เบิ่งผลงานการใจลูก เป็นลูกตัวที่ไหนครับ
ลูกตัวที่สองครับนี่
ลูกตัวที่สองพี่น้องเบิ่งเนื้อหนังต้นโตเพิ่น แม่สูงร้อย
ร้อยสามเจ็ดเนี่ย
ประมาณร้อยสามเจ็ดเอาตีตามไปเนาะ
ครับผม ครับ
ราคาไหนคมนี่
สองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ
สองหมื่นเก้าพันบาท คือโตละ บ่ถึงหมื่นห้า
ครับ
อ่ะงัวบ่ถึงหมื่นห้าพี่น้องเลี้ยงแต่ลูกมันก็เกินแล้วดิ
ครับ
สิ้นปีนี่สองหมื่นกว่าเลยผมว่าเกินครับพี่น้องเอาราคาไปได้เลยครับพี่น้องบ่ขาดทุนรับประกันเลยว่าคมนี่บ่มีคำว่าขาดทุนครับ สองหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้
ครับผม
อ่ะพี่น้องตะลูกก็ โมเมนต์คนแบ่งไปแปะสองหมื่นตี <laughs> สูสีเลยครับพี่น้องสองหมื่นเก้าพัน
สูสีครับ
ต่อรองได้แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็อ่ะพี่น้อง สีสองฝั่งเหมือนกันนะครับอ่าดูให้แล้วนะครับว่าสีสองฝั่งเหมือนกันเลย
ส่งฟรี ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ชุดต่อไป อันนี้ก็เป็นแม่หัวโลนเนาะ
ครับล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับ
อันนี้โลนธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกอ่ะลูกสาวตัวแดงๆโบดๆครับผม ตัวต่อไปเบอร์ที่เจ็ดครับพี่น้องเป็นแม่ลูกหัวโล้นครับหัวโล้นทั้งแม่ทั้งลูกครับเอาไปมาง่วงงามสายพัฒนาราคาถูกๆลูกสาวได้
ได้เดือนหนึ่งครับ
ได้เดือนหนึ่งเนาะ
ครับล้นธรรมชาติเลยครับทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ เป็นโล้นธรรมชาติทั้งแม่ทั้งลูกครับอ่ะพี่น้องนี่ลูกมัน <laughs> มันห่าวพี่น้องตามภาษาเด็กหน่อยละว่าล่ะว่าล่ะแข็งแรงดี อ่ะนี่กำลังไปหามูแล้วเดือนหนึ่งครับพี่น้องลูกสาวเดือนหนึ่ง อ่ะนี่ฮะไล่ตาจังน้อยนะพี่น้องแม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบนี่ครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบอันนี้คือตีต่ำไว้เนาะ
ครับผม
เอาอยากฟังราคาเลย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ
แม่หัวโล้นนี่นะ
ครับผม
ลูกสาว
ครับ
สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับผม
เป็นง่วงงามสายพัฒนาเลย
ครับเป็นงัวลูกแรกพร้อมเลยเลยครับ
เป็นง่วงลูกแรก
ครับผม
ตำหนิมีหม่องไหนบ่
บ่มีครับ
บ่มีอันนี้คือรับประกันตำหนินะครับพี่น้อง สองหมื่นสองพันห้าร้อย
ครับผม
ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ส่งฟรีได้
ครับผม
เอาจัดไปพี่น้องไผมากงัวสวยๆสูงร้อยสี่สิบบวกบวกครับแม่ลูกแรกลูกประมาณหนึ่งเดือน ลูกตัวแม่
ครับ
เฉลี่ยแล้วตัวละหมื่นนิดๆต่อรองแถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับราคาตรงกันก็ส่งฟรีทั่วไทยเอาตัวต่อไป
ครับ
เป็นเบอร์แปด เบอร์แปดนี่เป็นแม่ลูก
ครับ
ผูหรือแม่แล้วครับนี่
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่มือนี้มิแต่ลูกแม่แล้วครับ อ่ะแม่แดงลูกแดงเครื่องเพศดำ หัวหางพี่น้องสุดยอดเลย แม่สูงประมาณร้อยสามสิบบวกเนาะ
ครับ
สามสิบห้าบวกเลย ลูกสาวก็สิประมาณสองเดือนเนาะ
ครับ
เป็นลูกโตที่ไหนครับ
ลูกตัวแรกเลยครับ
เป็นลูกแรกอ่านี่ครับลูกตัวเมียแดงๆไม่มีจุดไม่มีด่างเลยสีสองฝั่ง ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
หมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท อันนี้คือราคาร้อง
ครับ
ต่อรองได้แล้วก็
ต่อรองได้ครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับอ่ะพี่น้องลูก
ส่งฟรีครับ
แม่ลูกลูกแม่อ่ะเดี๋ยวหามุมไปจังหน่อย นี่ครับพี่น้องนี่ครับลูกสาวนะครับลูกสาวประมาณเดือนสองเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทนะครับสวยๆเลย เฉลี่ยแล้วตัวละ เก้าพัน
ครับ
เฉลี่ยแล้วนี่ยิ่งถูกครับพี่น้องเฉลี่ยแล้วตัวละเก้าพันต่อรองได้แถมส่งฟรีได้ครับผม ชุดต่อไป อ่ะเป็นแม่ลูกปะ
เป็นแม่ท้องครับ
อ๋อมีงวดทองครับเฟรมใหญ่ๆโอ้ร้อยห้าสิบบวกมี
ครับ
ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ท้องห้าเดือนกว่าที่เขาหกเดือนครับผม
ตัวนี้ท้องห้าเดือนจะเข้าหกเดือนเป็นท้องแรกบ่
ท้องแรกครับ
อ่ะพี่น้องเป็นงวดท้องแรกใส่ใหญ่ๆสูงร้อยห้าสิบบวก พอเพิ่นทับทับตัวไหน
ครับไอ้ยังมาทาราดื้อยังจักอย่างนี่แหละครับบ่ได้อ่านคักปานใด
อ๋อมีใบมีหลอดเนาะ
ครับผม
อ๋อพอพันธุ์ดีพี่น้องกระดูกขาใหญ่เลย หัวหางหางลามลากดินสูงร้อยห้าสิบบวกบวกท้องสี่ห้าเดือน
ครับ
เอกสารใบหลอดมีครบนะครับ
ครบเลยครับ
อ่ะตำหนิไม่มี สีสองฝั่งไม่มีจุดไม่มีด่างเลย เอาสายสายรุ่นครับพี่น้องไปมักรุ่นไปมักวัวทองได้กินน้องน้ำ ราคาอยู่ที่
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทเป็นวัวท้องเฟรมใหญ่ๆครับพี่น้องเป็นสาวท้องแรกครับประกันท้องประกันตำหนินะครับ ต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับราคาตรงกันก็ ส่งฟรีทั่วไทย เดี๋ยวชุดต่อไป พี่น้องชุดต่อไปอ่ะ ทีนี้เป็นเป็นแม่หัวโลนเนาะครับเนาะ
ครับ
ถัดจากเมื่อกี้ครับวัวท้องตัวเมื่อกี้อ่ะตัวต่อไปเป็นหัวโลน ผสมไหมครับตัวนี้
ไอ้ผสมได้ห้าเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนแสดงว่าท้องแล้ว
ครับผม
ท้องพอได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องไป ติงเล่ครับ
สติงเล่เนาะมีใบมีหลอดครับพี่น้อง เป็นท้องแรกบ่
แม่นครับผม
อันนี้ก็ท้องแรกครับเมื่อกี้ตัวหนึ่งก็ท้องแรกครับพี่น้องสำหรับผู้ใดอยากได้งวดทองครับอ่ะท้องแรกครับสวยๆ อ่ะเป็นสาวหัวโลนเลย
ครับ
สูงร้อยสี่สิบเนาะ
ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสามหมดแล้วครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องท้องกับพ่อสติงเล่ได้
ครับ ตัวนี้เป็นท้องที่สองครับ
อ่า เอาไปท้องอีกสองเนาะท้องในห้าเดือนราคาไหนครับตัวนี้
ครับผม สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับ
เอาถูกๆสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาทเป็นวัวท้องหัวโล้นท้องกับพ่อสติงเล
ครับผม ครับ
ห้าเดือน
ครับ
ตรวจท้องเรียบร้อยนะครับมีคลิป วิดีโอการตรวจนะครับพี่น้องดูอ่ะนี่ครับ ราคานี่ต่อได้แล้วครับพี่น้องมักโคมใดก็ต่อได้ครับผม
ต่อได้ครับ นี่สิเหมาไปเบิดก็ได้ครับ
เหมาเวิร์ดยังได้ละลดถือครับพี่น้องยังยังได้ลดหลายนะครับพี่น้องเบิ้งสองหมื่นสองพันห้าร้อยตัวนั้นสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับผม
ครับ
เดี๋ยวชุดต่อไปครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับเป็นชุดวัวสาวครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรพี่น้อง อ่าเอาตัวแรกครับนี่เป็นวัวสาวแดงๆเชื่องๆครับพี่น้อง อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสิบเดือนเนี่ยครับ
ประมาณสิบเดือนนี่แดงแข้งขาดีไม่มีตำหนินะครับผมสูงสูงประมาณร้อยเท่าไหร่
สิบสิบเอ็ดเดือน ครับ ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ
ประมาณร้อยยี่สิบห้าเนาะสำหรับคนงบว่าหลายพี่น้องอ่ะสีสองฝั่ง
ครับ
ไม่มีจุดไม่มีด่างไม่มีแป้วเนาะ
บ่ครับ
อ่ะสำหรับคนที่อยากได้เอาไปท่อมเอาพี่น้องถือเป็นเงินเก็บเงินออม ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เก้าพันห้าร้อยบาทครับ
เก้าพันห้าร้อยบาท
ครับผม
ต่อได้บ่
ต่อได้ครับ
ต่อรองได้อีก
ครับส่งฟรีอีกพร้อมครับผม
ส่งฟรีอีก
ครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานบ่
ครับผม
ราคาตรงกันส่งฟรีทั่วไทยเหรอเด้อ
ได้ครับคันราคาตรงกัน
ใช่ครับ ว่าแต่ราคาตรงกันพี่น้อง
แต่ว่าคันคันส่งทางไกลอีหลีก็ต้องรอมื้อ
ต้องรอมือเนาะ
ครับต้องหารถฝากครับ
คือคือนอกจากภาคอีสานก็ส่งฟรีได้นะครับพี่น้อง
ครับ คันเหมาไปเลยมันก็สิมาฮอดทุนพู้นแหละครับเนี่ย
<laughs> แม่น เก้าพันบาทเชื่องเชื่องครับพี่น้องต่อรองได้แถมส่งฟรี
ครับเก้าพันห้าร้อย ครับ
ทั่วไทยเลยพี่น้องวันนี้จัดส่ง
ครับเชียงเชียงครับ
จัดโปรส่งฟรีทั่วไทยโอ้เชื่องขนาดเลยวะ
เอาเอาไปเลี้ยงนำร้านกาแฟก็ได้ครับร้านคาเฟ่
โอ้นี่เนาะมันเชื่อง
วันนี้เขาก็ไปทับทับพ่อแชะใส่วันนี้ก็ได้
มันเชื่องดีเนาะ
ครับผม
เก้าพันบาทต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานราคาตรงกันส่งฟรีทั่วโลกไปเลยเนาะ
ครับผม <laughs> ทั่วโลกเลย
เอา <laughs> ถึงขั้วโลกเหนือหมดละ <laughs> เอาชุดต่อไปครับ ตัวต่อไปเป็นสาวน้อยหัวโล้ในใครชมจบคลิปนะพี่น้องใครชมท้ายคลิปอุ๊บโบดดีเนาะ
ครับ ครับผม
สีเม็ดมะขามเลยหัวโล้น ธรรมชาติพร้อมบ่
โลดธรรมชาติครับผม
เอาเชื่องเชื่องเลยเนาะ
ครับ
สำหรับสื่อไปคุ้นเลยครับพี่น้องเป็นตัวแม่พร้อม
ตัวแม่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ สามเดือนสี่เดือนนี่ครับสามเดือน
ประมาณสามสี่เดือนอ่ะพี่น้องเมืองสีสองฟังเอาเชื่องเชื่องครับ
ครับ
สีโอ้สีสีงามเลยครับพี่น้องสีงามไม่มีจุดมีด่างเลย อ่าโหล่นธรรมชาติพร้อม นี่เชื่องเชื่องเอา สูงก็สี่ร้อย
ประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่นี่นะครับ
ประมาณร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบเชื่องเชื่องครับบ่มีจุดมีด่างมีแป้วเลย
ครับผม
ตัวนี้ราคาจัดโปรท้ายคลิป
ครับ
ราคาอยู่ที่
ห้าพันครับ
หาพันซื้อนี่บ่
ครับผม
ทนทวนเลย
ครับ
ส่งฟรีบ่
ตรงครับ
ส่ง
แต่ต้องรอครับ หาจังหวะรถได้ครับผม
แต่ว่าต้องรอครับพี่น้องว่าไปตะมันนี่ขาดทุนแต่ขาดส่งกับสี่พันแล้ว
ครับผม
ครับ คือหลักๆก็คือส่งฟรีทั่วภาคอีสานเนาะแต่ว่าพี่น้องที่ถ้าเป็นทางผ่านอะไรก็ส่งฟรีหมดแล้วครับภาคอื่นก็ส่งฟรีได้พี่น้อง
ครับ ครับ ว่าสิเฮ็ดเบอร์เลขแหล้วครับเลยบ่เฮ็ด
โอ้พี่น้องเมืองหาพันพี่น้องเมืองหาพัน ตัวแม่พร้อมจริงเชื่องสีก็สีก็ดี ต่อได้บ่วะนี่
ต่อได้ครับนิดนิดน้อยครับ
ต่อได้ ต่อได้นิดหน่อย
อย่าต่อเยอะครับ
อ๋อมันส่งฟรีเนาะ
ครับผม
ส่งได้ทั่วไทยเลย
อันนี้ อันนี้ได้ถือกระบอกเองครับ
อ๋อคันรับเองหนาคอกได้ลดราคาอีก
ครับผม
อ่ะพี่น้องเอารถมาแก่เอาเลย
โอ้จะควมขึ้นยังครับเนี่ย
นี่ใส่รถเก๋งไปเลยก็ได้พี่น้องนี่
งัดใส่ถุงปุ๋ย
อย่าใส่ถุงปุ๋ยก็ได้พี่น้องโอ้ยซื้อเป็นของขวัญให้ลูกให้หลานได้ครับ ตัวดีครับบ่มีตำหนินะครับอันนี้คือราคาจัดโปรเลยครับส่งฟรีทั่วไทยเลยกับราคาตรงกัน
ครับผม
ครับไปถูกใจราคานี่โทรก่อนได้ก่อนเลยเนาะ
ครับผม
โทรก่อนอย่าไปลังเลพี่น้องของถูกมันนานๆจะมาทีแล้วก็ทุก
กดให้ไว้ครับโทรศัพท์โทรได้ยี่สิบห้าชั่วโมงครับ
แล้วก็ ได้ยี่สิบห้าชั่วโมงเลย
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์ไหน
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สี่สี่เก้าแปดครับ
ครับไปสนใจโทรสอบถามได้แม่ลูกก็มีอีกสิบโคมพี่น้องแม่ลูกมีอีกสิบโคมเด็ดๆทั้งนั้นเลยใช้เรื่อยๆบางตัวก็หลักพันเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
ครับมีแต่ลูกเด็ดๆเลย อ่าเฟซบุ๊กก็
ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับผม
ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มเนาะหรือเขามาชมในคอในฟาร์มได้พิกัดก็อยู่ที่บ้าน
ครับ บ้านคุลังตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
อ่าสำหรับคลิปนี้โชคๆประมาณครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม